ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับใบงานที่สี่นะครับผมเรื่อง สรุปความรู้เรื่อง คำควบกล้ำครับผมคำควบกล้ำนะครับผมโดยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับผมทักษะความสัมพันธ์นะครับผม เรามาดูเรื่อง อักษรควบกล้ำนะครับแท้และอักษรควบกล้ำไม่แท้กันนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับผมคำควบกล้ำคือ คืออะไรครับ เอาแป๊บหนึ่งนะครับผม คำควบกล้ำคือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะครับเขียนลงไปเลยครับผม คำที่มี พยัญชนะ ต้นนะครับผม สองตัวครับผม นะ โดยพยัญชนะตัวหลังจะเป็น ตัวหลัง จะเป็น ตัวอะไรบ้างครับผม ที่เราเรียนมา ก็จะเป็นรอเรือครับผม แล้วก็ ลอลิง หรือ วอแหวน นะครับผมนี่แหละครับผม คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นนะครับผม สองตัวนะครับผมโดยพยัญชนะ ตัวหลังนี้จะเป็นรอเรือ รอเรือลอลิง หรือวอแหวนนะครับผม อ่าโอเคครับผม ต่อมานะครับผม
ลืมสวยข้าวแล้ว
ประเภทของคำควบกล้ำมีอยู่ สองประเภทครับผมใช่แล้วครับผมหนึ่ง คำควบกล้ำแท้ครับผม
อย่าเข้าอย่าออก
คำ ควบ กล้ำ
น้องๆเนี่ยแหละ
แท้ครับผม สอง แน่นอนครับมันมีแท้กับ ไม่แท้ครับผม คำ ควบ กล้ำ ไม่แท้ครับผม คือของปลอมนั่นเองครับผม ไม่แท้ ก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับผม เรามาดูตัวที่สามครับผมคำควบกล้ำแท้คือ คำควบกล้ำแท้คือเป็นคำที่มีพยัญชนะตัวต้นเป็น
หยุดหยุดหยุดอย่าเหยียบ
เป็น คำ ที่ มี พยัญชนะ ต้น
อะไรน่ะ อะไรน่ะ
ตัวหน้าเป็นนะครับ
เอาเอามาจะใส่ นี่ เอาไปไว้เลย เอาไปไว้
เป็นตัวอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับผม หนึ่งครับกอไก่
เอาไปไว้เอาไปไว้เอาไปไว้
กอ
โอ้
ขอ
อะไร
คอ
อะไร ตัว
ตอ ปอปลา
โอ้ยเอาไปไว้
พอพึ่ง
เอาไปไว้เอาไปไว้ โอ้ย
และพยัญชนะตัวหลัง
ไปเนาะ ก็ได้
และพยัญชนะตัวหลัง
โอ้ไปไป โอ้โห เอาที่สบาย
อะไรนะ ไม่ใช่ของเชงแล้วนั่น
ตัวหลัง
หือ
เป็น รอ
แง่ตัวนี้
รอเรือ
ว่าขม
วอแหวน ลอลิง ออกเสียงควบกล้ำครับผม
ว่าขมกันเลยเนี่ย ขั้นบ่กินน้ำ แต่มันแย่จนล่าง
เอ้ย ยิงสลาลี
ออกเสียง
อะไรนี่
สลาลี
ควบกล้ำครับผม
สตรอเบอรี่เพื่อน
อันที่ผมจะแบ่งให้นะครับผม เพราะว่ามันเกินมา
มันไม่ใช่สตรอเบอรี่มันเงาะ
หมดละ
อืมแล้วเรียกกินยังไงล่ะปรับเอา
นี่ผมแบ่งให้นะครับผม กลัวหลงครับ เช่น มาดูเช่นนะครับผม
มีการเลียซิงพ่อ
เช่น กราบพระนะครับผม
บ่ขมคักนี่
กราบพระ
อร่อยไหม
แซ่บแท้ๆมื้อนี้ แซ่บบ่มีเมืองแซ่บลืม
ตัวนี้มีพอพานด้วยนะครับ กราบพระ ปรับปรุง เอาแค่นี้พอครับผม ปรับปรุงนะครับผมสระอูนะครับผมข้างล่าง ไม่พอ นี่แหละครับ เป็นคำควบแท้นะครับ เรามาดูตัวต่อมาครับผมคำควบไม่แท้คืออะไร คือ คำควบ ไม่แท้คืออะไรคือคือ อืม คำควบกล้ำ
มือกันนะ
ไม่แท้มีพยัญชนะตัวหน้าเป็น คำควบไม่แท้
ไปเอามาแล้วเด้อเฮ็
คำควบไม่แท้ก็คือคำที่ไม่ออกเสียง พยัญชนะ ตัวหลังด้วยนะครับผม เอาเป็นสรุปเลยนะ คำควบไม่แท้คือ คำ ที่ไม่ ออกเสียง พยัญชนะ ต้น ตัวหลัง ด้วย ผมสรุปนะครับนี่คำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวหลังด้วย ใช่ไหมครับผม คำควบกล้ำคือคำที่ มีพยัญชนะต้นสองตัว แต่ <coughs> คำควบไม่แท้นี่ก็คือ คำควบไม่แท้นี่ก็คือ มันไม่ออกเสียงพยัญชนะ ต้นตัวหลังด้วยนะครับผม เช่น
บ่มีบ่ บ่มีก็บ่ใส่แล้ว
เสร็จนี่ครับ มันไม่อ่านว่าเสร็จนะครับ สองคำว่า จริงนะครับ ไม่อ่านว่าตริงจริงนะครับ สาม คำว่า ซาดครับผมสรัด คำควบไม่แท้นะครับ คำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะต้น ตัวหลังด้วยนะครับ ถ้าจะสรุปแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ผมสรุป ลองดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม อ้าว คำควบไม่แท้ที่มีพยัญชนะ ตัวหน้าเป็นซอโซ่สอสลาสอเสือพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือให้อ่านว่า ให้อ่าน ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะ ตัวหน้าเห็นไหมครับผม ให้อ่าน เฉพาะ อ่าน เฉพาะ พยัญชนะตัวหน้า เอาผมลืมประโยคครับตรงนี้ ประโยค คนรวย มีทรัพย์
มันจะหนีบมือกัน
สิน มากมายครับผม นี่ครับซับ โอเคนะครับ ตัวนี้คือคำควบไม่แท้ อ่าเรามาดูตัวนี้ครับผม
ว่ามึงมักล่ะ
คำควบไม่แท้ที่มีพยัญชนะซอโซ่ สอสลาซอเสือนี่พยัญชนะ ตัวหลังเป็นรอเรือนี่ให้อ่านเฉพาะตัวหน้านะครับผม ให้อ่านเฉพาะตัวหน้าครับผม เช่นคำว่า จริง เห็นไหมครับคำว่าจริง มันอ่านไม่อ่านว่าจริงจริงนะครับไม่อ่านว่าริงนะครับ ริง หรือริงนะครับ มันอ่านว่าจริง ประโยคก็ ประโยคนะครับผมก็ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
มึงเห็นเขาว่าได้เฮ็ดอันนี้มึงไปเลาะทำไม
ไม่ใช่ <laughs> ประโยคเราจะแต่งว่ายังไงดีครับผมจริงนี่ ความจริงก็คือความจริง <laughs> หรือเปล่า มนุษย์ เป็น สัตว์ <laughs>
ฮะมนุษย์เป็นสัตว์
จริง เอาคำใหม่ดีกว่า คำใหม่ดีกว่า เอาไม่เอาคำว่าจริงเลย คำว่าจริงคำว่าอะไรอีก คำว่าเสร็จอืม เสร็จนะครับจริงเสร็จเห็นไหมครับไม่อ่านว่า เสร็จนะครับ ไม่อ่านว่าเสร็จเสร็จเฉยๆนี่ครับผม ประโยคแล้วก็มาแต่งครับผม แม่บอก ผม ทำการบ้าน เสร็จ เรียบร้อย นี่ นี่คำว่าเสร็จเห็นไหมครับผม โอเคนะครับผม ต่อมานะครับผม คำควบไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอให้อ่านออกเสียง เสียงอะไรครับผม ให้ให้คอยฟังนะครับผมเสียง เสียงซอครับผม ซอโซ่นะครับผมให้ออกเป็นซอโซ่นะครับผมเช่นคำว่าทรายโอ้ทราย ทรายครับผมทราย ซับ ทราบ เห็นไหมครับ ไม่อ่านว่าทราบนะ ทราบ ทรายมีทรัพย์ มากกว่าทราบ <laughs> อ่ะผมจะแต่งนะครับผม ทราย
อีอีอีมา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 ดีกว่า
มี มีทรัพย์ สิน เงิน ทอง มากกว่า ทราบ
เอาลงมามานะ
ทราบ
มาเร็วๆ
ทราบในที่นี้คือชื่อคนนะครับ ทรายกับทราบนะครับผม ทรายมีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าทราบครับผม ครับก็จะประมาณนี้ครับผม ข้อสังเกตเห็นไหมครับผม ข้อสังเกตก็ง่ายๆครับผม คำควบแท้ เอาย่อเลยครับผม จะออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองตัว ควบไม่แท้ ออกเสียงเพียงตัวเดียว ประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวหนังสือที่สวยมากเลย ก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับผม มันวางมือไม่ได้นะครับผม โอเคครับผม ผมก็แค่นี้แหละครับผม ไปแล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับผม